ชื่อบุษรินเฉยบัณฑิตกุลนะคะ ปีนี้ก็อายุ 46 ปีนะคะ ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาเนี่ยคือเป็นกรรมพันธุ์เกี่ยวกับการที่เป็นโรคเบาหวานนะคะเบาหวานเนี่ยเราเจอจากกรรมพันธุ์ที่คุณแม่เป็นนะคะ รักษาเรื่อยมาจนล่าสุดในปัจจุบันนะคะ ก็อยู่ที่ 184 ก็คือลงมาเรื่อยๆ เพราะเราค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองอะนะคะ อยู่มาวันหนึ่งมีพี่ที่ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเอนโดซีนนะคะ ก็มาแนะนำให้เราทดลองเนี่ยค่ะตัวนี้นะคะ เอนโดซีนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ด้วยความที่เราไม่ได้เชื่อว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยมันจะสามารถตอบโจทย์เรื่องสุขภาพเราได้หรือเปล่านะคะ ก็อ่ะลองดูซิว่าถ้ามันดีจริง ตอนแรกเราคิดว่าถ้าดีจริงทำไมทางหมอ ต่างๆทำไมถึงไม่เลือกมาใช้ 7 วันเนี่ย ทานหมดไปเลย 1 ขวดนะคะคุณหมอก็ตรวจเลือดนะคะ เราก็ได้ทำการเจาะเลือดไป 1 หลอด สิ่งที่เราได้รับคำตอบจากหมอเรารู้สึกเราตกใจนะคะ เพราะหมอบอกว่า น้ำตาลเราเหลือแค่ 95 เฮ้ย Amazing อ่ะเราเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงในเมื่อเราทั้งชีวิตเราเป็นกรรมพันธุ์เราเป็นเบาหวานที่ผ่านมาเนี่ย เราพยายามทุกวิถีทางลองมาเยอะมากมันไม่เคยลดอะค่ะ ครั้งนี้ก็เลย ลดแล้วก็ยังทานอย่างต่อเนื่องนะคะ มีเลือดที่เป็น หลังจากมีประจำเดือนนะคะ ก็จะมีเป็นเลือดที่เป็นลิ่มเลือดอะค่ะ ไหลเยอะมากเหมือนคนตกเลือดก็คือไหลทะลุทะลวงออกมาตลอด 7 วันนะคะยาวนานมาปีนี้เป็นปีที่ 25 นะคะ ประจำเดือนมา จากเดิมที่เป็น 7 วันตอนนี้เหลือแค่ 3 วัน แล้วเลือดก็ใสนะคะ ไม่ใช่เลือดที่เป็นลิ่มเลือดที่น่ากลัวอีกต่อไป แล้วก็สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาก็คือในเรื่องของกลิ่นต่างๆนะคะ เรียกว่าผู้หญิงทุกคนจะต้องประทับใจถ้าได้รับประทานตัวนี้ค่ะ